ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะแม็กชัวนะครับว่าคุณจะติดหรือไม่ติดเนี่ยคุณต้องไปที่โรงพยาบาลนะครับผมซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายนะครับผมเกือบหมื่นนะครับคราวนี้หลายๆคนพูดเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอ้โหมันคุ้มเนี่ยตรวจไปเลยรู้เลยนะครับผมมันสบายใจต่อเรานะครับผมสบายใจต่อคนรอบข้างด้วยแต่ผมถามจริงๆอ,อ่ะพอแบบว่าพอมาเป็นเนื้อแท้ทจริงๆกันแล้วในะทางมานตรง,ตรง,ตรงๆเนะี่ยหลายๆคนเงินเดือนสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นเนี่ยคุณจะไปตรวจรอบนึงแปดพันเหรอนะครับผมไม่ไงั้นเขาก็ตรวจกันทุกคนแล้วใช่ไหมครับผมก็ไม่ต้องเสีีีี่่่่่่่่ยยยยยยงงงงงงไไไไมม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 มต้้้้้ออออะะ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 ะรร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 กกกกกกัััััััััััันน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 แลลลวววววววคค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 บบบบบบบผผผ็็าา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 ืเเเเจปปทโพสสสิ ดันมากๆเลยนะครับผมออกไปไหนไม่ได้อะไรเง, <Studio> งี้ยนะครับอย่าลืมนะครับผม,ตมเตือนไว้เสมอนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณไปแล้วคุณไม่มีความรับผิดชอบนะครับผมคุณไม่เซฟตัวเองนะครับคุณอะไรเงี้ยใช่ครับคุณเป็นไปก็ไม่มีใครสนใจอยู่แล้วใช่ไหมครับผมแต่ว่านะคุณต้องเข้าใจก่อนด้วยนะครับว่าคุณเป็นแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าคุณเป็นคนเดียวนะครับผมคนในครอบครัวคุณเป็นนะครับสมมติว่าวันนี้ผมไม่มีความรับผิดชอบเลยผมไปผับนะครับผมผมไปเต้นไปนู่นนี่นั่นไปขอเบอร์สาวอะไรก็ว่าไปนะครับไปจีบสาวหรือไปอะไรสักสักอย่าง มีแม่ผมอยู่อะไรเงี้ยมีโกมีอะไรผมอยู่แล้วเป็นไงนะครับผมรวมถึงนะครับยังไม่นับที่ที่แม่ผมไปนะครับผมแม่ผมอาจจะต้องไปซื้อของของกินอะไรเงี้ยเขาว่าไปนะครับผมพ่อผมอาจจะต้องไปทํางานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไปติดคนอื่นอีกเงี้ยก็เรียกว่าเรื่องยาวเลยนะครับผมขอให้ทุกคนมีความรับผิดชอบด้วยนะครับผมถึงแม้นะครับมันอาจจะดูไม่สบายใจนะครับมันอาจจะทําตามอําเภอใจไม่ได้มันไม่ใช่แบบว่าความอิสระอย่างแท้จริงนะครับผมแต่ผมต้องเตือนเลยนะครับว่าโลกนี้เนี่ยมีความรุนแรงมันค่อนจะแบบน่ากลัวนิดนึงนะครับผมผมขอให้ทุกคคคนนนนนนนรรรระะวววััังงดด้้้้าาาีียจิๆบผมมอเปป็ ไน์เี่ยมันค่อนข้างจะแพร่ได้โดยการแบบว่าแค่แบบคุยกันใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมการจับนู่นนี่กันอะไรครับคุยกันนะครับผมเมาส์กันนะครับผมไม่ต้องพูดถึงการกินเหล้าแก้วเดียวกันการกินน้ําแก้วเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนั้นก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่านะครับในพื้นที่แออัดนะครับผมพื้นที่ชื้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอย่างเช่นคุณแมทธิวใช่ไหมครับผมก็คงจะเป็นค่ายมวยนะครับผมคราวนี้มันมีการเข้าออกเข้าออกของคนหลายคนนะครับแต่ละคนมาในที่ไหนบ้างก็ไม่รู้นะครับคนที่เข้าไปเนี่ยยยยยเเเเคคคค้้้าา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 มมมมมจจกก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 กไไไหนนนนนนนบบบงงงง็็็็่่่รรรรูะะะััััััุณํํํลลล2 3 4ปปปือๆผวดที ไไปด้เน you know, oh, oh, you know. ี culture culture ่ยโอ้โหเรียกว่ามันเยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งมันสุ่มเสี่ยงมากนะครับผมอย่างหนึ่งนะครับที่หลายๆคนมองข้ามนะครับก็คือเรื่องโทรศัพท์นะครับผมคือปกติแล้วเนี่ยเราไม่ทําความสะอาดโทรศัพท์เราอยู่แล้วนะครับในประชิดประจมันของเรานะครับผมไม่ว่ากรณีไหนก็ตามนะครับถ้าที่ผมสังเกตนะหลายๆคนนะครับมากินข้าวด้วยกันนะครับมาคุยกับผมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะมีการแบบว่าเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วนะครับก็คือเอาโทรศัพท์วางนะครับผมอะไรเงี้ยซึ่งก็จะเห็นได้นะครับแบบคราบโทรศัพท์นู่นนี่นั่นนะครับว่ามีการแบบรอยนิ้วมงรอยนิ้้้้้้้้้ววมมมมมืืออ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 อนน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 นะะะะะคคครรรรรรัััับบบผผททงงงงงงงีีีี่่่เเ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 เป็็ตตตชชาาาาาไไไยยยยกกิิิแฟลลขดึ เนะครับผมโทรศัพท์มันมันอะไรพวกเนี้ยนะครับผมซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่านะครับโทรศัพท์ถือว่าเป็นอวัยวะอันหนึ่งนะครับผมที่มันงอกออกมาจากร่างกายเราแล้วตอนนี้นะครับเพราะทุกคนมีหมดนะครับทุกคนต้องใช้หมดนะครับทุกคนใช้โทรศัพท์อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าเวลาห้าชั่วโมงอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการคุยกับลูกค้านะครับผมตอบแชทไลน์นู่นนี่นั่นนะครับผมใช้ ทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมเล่น Facebook ดู YouTube ต่างๆนะครับผมเราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าชีวิตประจำวันของเราผ่านกันไปยังไงนะครับผมต้องจินตนาการอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดคุณตื่นมานะครับสมมติว่าเมื่อคือนนี้คุณล้างโทรศัพท์คุณอย่างเรียบร้อยเลยนะครับจุ่มแอลกอฮอล์สินาทีเรียบร้อยเลยนะครับผมเพราะว่าคุณไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะครับโทรศัพท์อย่างเช่นรุ่นของผมเนี่ iPhone, ย iPhone 14 Pro Max เนี่กยก็กันกันน้ำได้เป็น IP68 นะครับผมมันมีน้ำไม่เข้าอยู่แล้วนะครับผมจุ่่่มมแออออออลลกกฮ์ไไปปเเเเเนนนียย็็ฆาาชื้้้ดะครรรับผตข นะครับผมคุณล้างมือแล้วรอบหนึ่งนะครับผมนั่นคือคอนดิชันที่เพียวที่สุดแล้วนะครับก็คือว่าบริสุทธิ์ที่สุดแล้วคุณไม่โดนอะไรแน่ๆนะครับคุณอยู่ในบ้านนะครับผมหลังจากที่คุณออกนอกบ้านไปนะครับคุณขึ้น BTS ไปทำงานนะครับคุณใส่แค่แมสครับผมอย่างที่ทุกคนทำทุกวันนี้ใช่ไหมครับผมก็ใส่แค่แมสก์่สงเดียวนะครับผมคุณไปจับราว BTS ใช่ไหมครับผมอ่ะระหว่างบนราว BTS คุณทำอะไรนะครับผมเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมครับผมหลายๆคนก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับคนที่อยู่บน BTS นะครับผมอยู่บน MRT อะไรพวกนี้นะครััับบบผผมมมเเเเคาากก็็จสือนล่่รระยไห มือซ้ายจับเสาอยู่มือขวาถือโทรศัพท์นะครับเมื่อยก็เปลี่ยนมาเป็นมือขวาจับเสามือซ้ายถือโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็เรียกได้ว่านั่นแหละครับหนึ่งประเด็นแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสฟลุกหรืออะไรสักอย่างนะครับผมมันก็จะอยู่ในโทรศัพท์คุณนะครับตัวตัวเชื่อนั้นนะครับผมคราวนี้นะครับพอคุณเข้าไปในสำนักงานของคุณนะครับออฟฟิศของคุณอะไรเงี้ยตามช่องนนทรีนะครับผมคุณไปล้างมือนะครับผมอันนั้นคือคุณคิดว่าคุณเซฟแล้วนะครับคุณล้างมือนะครับแต่ว่า โทรศัพท์คุณล่ะนะครับผมโทรศัพท์คุณที่คุณจับไปตอนนั้นอ่ะโดนไปแล้วหนึ่งกระทงนะครับผมคราวนี้คุณอาจจะมองว่าคุณไปออฟฟิศแล้วนะครับมีเจลล้างมืออะไรครบนะครับผมคุณล้างแล้วนะครับผมคุณไม่ต้องกลัวอะไรคุณไปคุยกับเพื่อนคุณใส่แมสอะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรกันทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยก็มาจากบ้านเลยนะครับขับรถมาเองอะไรมาเองหมดเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวอะไรนะครับคราวนี้พอถึงเวลาพักเที่ยงแป้งนะครับผมคุณถึงเวลาพักเที่ยงปุ๊บคุณออกไปจากออฟฟิศคุณคุณไปหาร้านกินนะครัััับบบผผมมแแถถววซซออยยลละะะาไรรรตงนนน้คก วันก่อนเนี่ยผมไปบอลชอนแถวไอคอนสยามเนี่ยยังยังยังมีต่อแถวอยู่เลยนะครับผมคนลุมกินกันเยอะเหมือนกันนะครับผมคราวนี้นะครับพอคุณเลือกร้านได้แล้วนะครับคุณก็ไปเข้าห้องน้ำนะครับเพื่อที่จะล้างมืออีกครั้งหนึ่งนะครับผมนั่นเป็นการล้างมือครั้งที่3แล้วนะครับรวมการอาบน้ำของคุณด้วยในต่อวันนะครับผมเสร็จปุ๊บนะครับคุณก็เข้าไปที่ร้านนะครับเพื่อที่สั่งอาหารกินนะครับผมการสั่งอาหารในต่อให้คุณไม่จับเมนูไม่อะไรเลยทั้งสิ้นเลยนะครับผมมือคุณไม่โดนอะไรเลยนะครับผผมมมมคคคุุณณไไ่่ับนลแ้ะรอวทต จับโทรศัพท์มาเล่นโทรศัพท์นะครับผมเล่นเลื่อนเฟซบ o ๊กยุ่งเรงชาวบ้านนะครับผมเล่นไอจสองสาวไปนะครับผมดู YouTube บ้างดูช่องผมบ้างอะไรเงี้ยนะครับเล่นไลน์ต่อแฟนบ้างอะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็คุยกับเพื่อนตามปกตินะครับผมซึ่งอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมโทรศัพท์ตัวนั้นเนี่ยยังไม่โดนทําความสะอาดเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมคราวนี้หลังจากที่คุณเล่นเสร็จอาหารมาคุณทําไงต่อกินข้าวนะครับผมถ้าบอกตามตรงก็คือว่านะครับที่คุณล้างมือไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผมพูด นะครับผมคุณก็อ่ะเข้าออฟฟิศคุณก็ล้างเจลไหมล้างนะครับผมล้างเจลอยู่แล้วนะครับผมผมล้างเจลนิ้นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แวะกินสแน็คไม่ได้แวะอะไรมันก็เรื่องโอเคไปนะครับผมอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณหิวน้ำนะครับสมมติว่าคุณหิวโคกนะครับผมแล้วคุณเนี่ยกำลังจะไปกดตู้โคกนะครับผมอ่ะคราวนี้นะครับคุณก็โอเคนะครับผมก่อนจะกินโคกไรล้างมือนะครับผมคุณไปล้างเจลอีกทีหนึ่งนะครับผมมีคนกดก่อนคุณนะครับผมตู้โคกสองสามคนอ เปิดกระป๋องโคกเปาะนะครับผมอ่ะตรงนั้นนะครับนิ้วคุณเนี่ยกืจะเข้าไปตรงที่คุณกินน้ําอยู่แล้วเข้าใจไหมครับเกือบจะเข้าไปตรงช่องที่มันแบบมีน้ําออกมาอยู่แล้วนะครับผมคราวนี้นะครับคุณออกจากออฟฟิศนะครับคุณล้างมือเป็นครั้งสุดท้ายในออฟฟิศนะครับผมคุณนั่ง MRT นะครับผมกลับบ้านนะครับสมมติว่าคุณจะไม่ได้อะไรเลยตามโปรโตคอลทุกอย่างเลยนะครับผมกลับบ้านอย่างเร็วที่สุดที่มันจะเป็นไปได้เลยนะครับผมก็อีกแอบเดิมนะครับคุณก็นั่งเอ็มอาร์ทีนะครับผมแล แบบว่าขั้นสุดแล้วนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับคือผมจินตนาการไม่ออกแล้วนะครับว่าวันวัน,ว,น,ว,น,ว,นวันหนึ่งเนี่ยคุณจะล้างมือบ่อยได้ขนาดไหนนะครับผมแต่นี่เรียกว่าเป็น average เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการที่จะล้างมือนะครับผมในในสถานรรการณ์แบบนี้นะครับผมคราวนี้เนะี่ยพอคุณกลับบ้านไปคุณล้างมือคุณมั่นใจว่าคุณเซฟแน่นอนคุณกลับห้องปุ๊บคุณล้างมือล้างเจลอีกทีนึงก็ว่าไปนะครับผมคราวนี้นะครับผมก่อนเยนข้าวอะไรเนี่ยคุณก็นะครับผมมาทำกับข้าวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนนนะครรรรัััับผมมมกก็เเล่่โทททศพ์ไไไไปปปออสุขจียว ามือใช่ไหมครับผมอานะครับผมไฮจีนจัดเลยนะครับผมล้างมือล้างล้างล้าครับล้างเสร็จแล้วก็มาจัดเต็มของนะครับผมจะไปกินข้าวนะครับพอนั่งเสร็จปุ๊บอ่ะเปิดยูทูบดูหน่อยแล้วกันนะครับผมบ้านมีสมาร์ททนะครับถือสมาร์ทโฟนของคุณออกมานะครับผมแล้วก็เด้งภาพจากในสมาร์ทโฟนของคุณเนี่ยเข้าไปในสมาร์ททนะครับผมสมมติคุณดูยูทูบแล้วกันนะครับผมก็เด้งจากโทรศัพท์ไปทีวีได้สบายๆอยู่แล้วนะครับผมคราวนี้เราจะเปิดยูทูบทำยัาไงนะครับเปิดคลิปกิน เท้าเย็นๆเนี่ยจนถึงคุณกลับบ้านเนี่ยโทรศัพท์คุณไม่ได้โดนการล้างไม่ได้โดนการทำความสะอาดใดๆเลยทั้งสิ้นเลยเข้าใจไหมครับผมแล้วคุณเนี่ยเป็นการจับเข้าจับออกนะครับใน environment นี่ค่อนข้างจะเสี่ยงมากเลยนะครับโทรศัพท์ของคุณเนี่ยถูก expose ใส่ทุกอย่างเลยนะครับคือโดนทุกอย่างเลยนะครับมือตอนมือคุณสกปรกก็โดนตอนมือคุณสะอาดก็โดนอะไรเงี้ยนะครับผมเรียกว่ามันก็จะสับไปสับมาอย่างนี้นะครับหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเลอะเทินนะครับเอ้ยทำไมมันต้องติดโทรศัพท์ด้วยนะครับมันน่ากลัวขนาดนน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 ััััััััััััั้้้้้เเเเเเเลลลลยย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 หหรรรรรรอออออคคคคคคุุณณิิดดดสสสสภาาาาาาพพีีี่่่่่่่่่มมมมมมงงงกกวววววใชบบบบบผผไไไไไตตูแขะะโททศ์ถ คุณเช็ดทีสองสามวันคุณเช็ดทีอย่างเงี้ยดีไม่ไดีเช็ดแต่ยังไม่ตายด้วยคุณต้องใช้แอลกอฮอล์ oh ore, ใช่ไหมครับผมซึ่งมันน่ากลัวมากๆเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมมองว่ามาันมีความรับผิดชอบของผมนะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมทำช่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับผมซึ่งโทรศัพท์ก็เป็นหนึ่งในนั้นสมาร์ทโฟนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมเอะแล้วถามว่าพี่ผมต้องป้องกันยังไงดีเนะี่ยถ้าเกิดโทรศัพท์ผมมันสกรปรกหรืออะไรเงี้ยนะครับผมกลัวว่าโทรศัพท์จะสกระปรกนะครับหนึ่งก็คือว่าน ทำอะไรกับใครหรือมีอินเทอร์แอคชั่นกับใครหรือว่าการแตะตัวการคุยกันอะไรกันอะไรเงี้ยนะครับผมโทรศัพท์ก็ไม่ควรจะมาเล่นอะไรตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันเสี่ยงต่อคุณนะครับผมแล้วก็เสี่ยงต่อคนที่คุณคุยด้วยนะครับผมรวมถึงมันยังเสี่ยงต่อครอบครัวของคุณเองและครอบครัวของคนที่คุณอยู่ด้วยรอบๆบด้วยนะครับผมคือเรียกว่ามันเป็นทวีคูณมากๆเลยนะครับดูอย่างอิตาลีนะครับผมดูอย่างอิหร่านนะโหเรียกว่ามันน่ากลัวมากเลยนะครับผมอัตารติดเชื้อมันพุ่งเร็วมากมากเลยนะครับผมเพราะมันมีการท ผมนั่นเป็นฟิล์มถนอมอาหารอะไรพวกนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่านะครับหนึ่งมันแรปง่ายนะครับผมแล้วมันก็สามารถแรปได้ทั้งตัวเครื่องเลยด้วยนะครับรวมถึงนะครับการใช้ฟีเจอร์ต่างๆนะครับผมอย่าง Face ID เอ่ยนะครับผมการแตะจอนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยยังโอเคมากนะครับรวมถึงนะครับมันยังไม่แบบว่าขุ่นๆจนเรามองไม่ค่อยเห็นจอนะครับผมมันใสมากๆเลยนะครับเหมือนกับแรปเคลือบแก้วเครื่องไปเลยอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนทุกวันเปลี่ยนทุกวันนะครับผมหลายๆคนอาจจะเซฟมากขึ้นหลายๆคนอยากจะสะอาดไรมากขึ้นเนี่ยก็ลองเอาวิธีีีีีนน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 น้้้้้้้้ไไไปปปใใชชชชดดดดะะะะะะคคคคคคครรรรรรรัััััับบบบผมมมมกกกกก็็็าาาแแแแ์์์์หหฟงลลลลลววถเเเิิุณโยยยอ่่่ืทพจ จะใครหลานนะครับหรือใน YouTube c h anel n นะครับ k p k ีขีดเคช p ไ i เคขุยไผ่นะครับผมใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเตรียมตอบตลอดวลเลยแล้วนะครับผมสหรับวันนี้นะครับผมไปก่อนแล้วนะครับขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะครับผมสวัสดีครับ